สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์ครับ ว่าในช่วง 21 จนถึง 31 สิงหาคม 2565 นี้ คนเกิดวันจันทร์จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายภาพรวม ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ทั้งหลายนะครับ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใคร คนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วให้คนเกิดวันจันทร์นั้นดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนเกิดวันจันทร์ท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับเอาล่ะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ครับ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ครับ 21 จนถึง 31 สิงหาคม 2565 เปิดไพ่ขึ้นมา ดวงการงานของคนเกิดวันจันทร์ต้องบอกว่าเหนื่อยหน่อยครับ แต่จะเป็นความเหนื่อยที่คุ้มค่านะครับ เอาละครับ จะเหนื่อยยังไงจะคุ้มค่ายังไงมาดูกันนะครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์เนี่ยมีไพ่สี่คทาขึ้นมา ไพ่ใบนี้จะพูดถึงความสำเร็จในเรื่องงาน โอกาสดีๆในเรื่องงาน การได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ โอกาสใหม่ๆ การได้พบกับความสำเร็จและสมหวังในสิ่งที่รอคอยในเรื่องงาน การได้รับข่าวดีในเรื่องงานจะเกิดขึ้นกับคนเกิดวันจันทร์นะครับ บางคนมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนมีเกณฑ์ได้ลงทุนทำอะไรกับหุ้นส่วน ใครที่คิดจะลงทุนทำอะไรในช่วงนี้จำเป็นจะต้องมีหุ้นส่วนนะครับ ลงทุน ทำด้วยตัวคุณเองเนี่ยคนเดียวอาจจะไม่เหมาะหรือว่าไม่นำพาไปสู่ความสำเร็จได้ แนะนำให้มีหุ้นส่วน แนะนำให้มีเพื่อนคู่คิด มิตรคู่ใจจะดีกว่าครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสำเร็จ เป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสดีๆในเรื่องงานนะครับ บางคนมีเกณฑ์ที่จะรับผิดชอบงานเพิ่มขึ้น บางคนมีเกณฑ์ต้องจับงานหลายงานในเวลาเดียวกันทำให้เหนื่อยทำให้ต้องแบกภาระหนักนะครับทำให้ อาจจะต้องทำงานอย่างหักโหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังคือต้องระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นกันนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์นะครับต้องบอกว่าไพ่ The Chariot ยังจะพูดถึงการเผชิญกับอุปสรรคปัญหาบางอย่างในเรื่องงานหรือว่าเผชิญกับความท้าทายบางอย่างเผชิญกับ challenge บางอย่างในเรื่องงานนะครับความท้าทายที่จะเกิดขึ้นความท้าทายที่เข้ามานะครับเรียกได้ว่าจะเข้ามาทดสอบความแข็งแกร่งทดสอบความสามารถทดสอบศักยภาพของคนเกิดวันจันทร์ก็ว่าได้ว่าจะสามารถที่จะผ่านสถานการณ์ผ่านอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาได้หรือไม่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์ก็ต้อง ตั้งสติให้ดีแล้วพาตัวเองก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปให้ได้นะครับการก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ ที่เข้ามาทดสอบคนเกิดวันจันทร์ในครั้งนี้บอกเลยว่าจะมีรางวัลแห่งความสำเร็จที่รอคอยคนเกิดวันจันทร์อยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับไม่ได้มีแค่เพียงอุปสรรคไม่ได้มีแค่เพียงปัญหาต่างๆที่เข้ามาเท่านั้นนะครับแต่จะมีรางวัลแห่งความสำเร็จที่รอคอยคนเกิดวันจันทร์อยู่เพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์ก็จะต้องพาตัวเองก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปให้ได้นั่นเองนะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ต้องบอกว่าในช่วง 21 จนถึง 31 สิงหาคม 2565 นี้ก็จะมีทั้งมุมดีและก็มุมที่จะต้องระวังนะครับในมุมดีก็คือการได้พบเจอกับโอกาสใหม่ๆในเรื่องงานการได้ลงทุนทำอะไรเป็นของตัวเองหรือว่ามีโอกาสดีๆในเรื่องงานที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ก็ว่าได้ในขณะเดียวกันมุมที่ต้องระวังก็คืออุปสรรคปัญหาความท้าทายบางอย่างที่เข้ามาการทำงานหนักการทำงานที่เหนื่อยอาจจะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพและความเครียดด้วยเช่นกันนะครับคนเกิดวันจันทร์เพราะฉะนั้นก็นอกจากเรื่องงานแล้วก็ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพของตัวเองให้ดีด้วยนะครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างว่าในช่วง 21 จนถึง 31 สิงหาคม 2565 นี้ดวงการเงินของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับในช่วง 21 จนถึง 31 สิงหาคม 2565 นะครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ครับ 21 จนถึง 31 สิงหาคมนี้ต้องบอกว่าการเงินของคนเกิดวันจันทร์เมื่อเปิดไพ่ขึ้นมาก็จะมีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่จะต้องระวังนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาไพ่ The Hanged Man จะพูดถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาของคนเกิดวันจันทร์การเงินอาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะหนักหน่อยเป็นช่วงเวลาที่การเงินอาจจะรั่วไหลเก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่นะครับมีมากก็ใช้มากมีน้อยก็ใช้หมดไม่ค่อยจะมีเหลือเก็บมีเรื่องให้ต้องเสียเงินเสียทองหรือว่าเสียทรัพย์สินไปกับเรื่องบางเรื่องนะครับเป็นช่วงเวลาที่การเงินนั้นมีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนมากไปกับเรื่องบางเรื่องเพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์ก็ต้องระวังให้ดีแต่การเงินนับต่อจากนี้ไปในช่วง 21 จนถึง 31 สิงหาคม 2565 นี้นะครับไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญจะพูดถึงการเงินที่ดีขึ้นเรียกได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะมีเงินเพิ่มขึ้นมีรายได้เพิ่มขึ้นผ่านเข้ามาในช่องทางใหม่ๆมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้เพิ่มผ่านช่องทางใหม่ๆหรือว่ามีโอกาสใหม่ๆในการหาเงินนะครับบางคนก็จะมองเห็นโอกาสมองเห็นช่องทางใหม่ๆในการสร้างรายได้ให้กับตัวเองบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข้อเสนอที่ดีในเรื่องเงินทำให้หาเงินได้มากขึ้นนะครับหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะมีรายได้เพิ่มผ่านช่องทางที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนก็เป็นได้เช่นกันไพ่7คทาจะพูดถึงการเงินที่กำลังจะเริ่มมั่นคงกำลังจะเริ่มดีเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันจันทร์นั้นแม้จะมีรายจ่ายเยอะแต่ยังสามารถที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภกันบ้างดวงโชคลาภต้องบอกว่าคนเกิดวันจันทร์มีเกณฑ์จะมีโชคลาภและโชคลาภนั้นจะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวแต่จะเป็นลักษณะของโชคลาภเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้ใหญ่ได้โตอะไรนักนะครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคเสี่ยงได้ไหมเสี่ยงได้ไม่ติดขัดอะไรนะครับแต่ก็ดูนะครับจำนวนการเสี่ยงโชคให้พอเหมาะพอสมพอควรพอดีก็แล้วกันนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปเรามาดูกันที่ดวงความรักกันบ้างว่า 21 จนถึง 31 สิงหาคม 2565 นี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นะครับในช่วง 21 จนถึง 31 สิงหาคม 2565 ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์ครับเปิดไพ่ขึ้นมาความรักความสัมพันธ์ดูจะไม่สดใสนักนะครับไพ่สามดาบจะพูดถึงการที่จะต้องระวังคนรักทำให้เสียใจทำให้เสียน้ำตานะครับหรือว่ามีเรื่องที่จะต้องทุกข์ใจเพราะความรักความสัมพันธ์นั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับใครที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ก็ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์นะครับไม่ค่อยจะพัฒนาไปในทางที่ดีสักเท่าไหร่นักนะครับมีเกณฑ์ที่จะเจอกับคู่แข่งมีเกณฑ์ที่จะเจอกับคนที่เข้ามาชอบพอคนที่เราคบหาดูใจอยู่หรือถ้าไม่อย่างนั้นความรักความสัมพันธ์ก็ไม่ค่อยดีนักเพราะว่าคนรักนั้นคบกับเรานะครับเพราะผลประโยชน์หรือว่าเพราะ บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่ความรักนั่นเองรวมถึงจะต้องระวังในเรื่องของความขัดแย้งความไม่เข้าใจกันที่จะเป็นปัญหาความสัมพันธ์ได้ในช่วงนี้เรียกได้ว่ามีเรื่องยุ่งๆให้แก้ไขให้จัดการมีเรื่องให้ต้องรับมือหรือว่ามีสถานการณ์ที่ทำให้คุณนั้นอาจจะรู้สึกเหนื่อยใจกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็เป็นได้นะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับส่วนใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคนรักกันอยู่แล้วก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่จะต้องระวังปัญหาความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นได้เรียกได้ว่าคนรักอาจจะเฉยชาหรือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่คนรักเนี่ยคาดหวังบางสิ่งบางอย่างจากตัวเรานะครับที่นอกเหนือจากความรักนะครับหรือว่าจะเป็นลักษณะของปัญหาความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นมาจากนะครับปัญหารักสามเศร้าปัญหามือที่3การมีปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่ทับซ้อนก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้นะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายระวังในเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งปัญหาความไม่เข้าใจกันที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นเรื่องเล็กๆจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้มีเหตุให้ต้องเสียใจเสียน้ำตาเพราะคนรักนะครับระวังใครที่จะเข้ามาเป็นมือที่3ในความรักความสัมพันธ์ของเราก็เป็นได้เช่นกันนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีส่วนคนเกิดวันจันทร์ที่เป็นคนโสดนะครับต้องบอกว่ายังไม่มีเกณฑ์ยังไม่มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่คิดจะรักใครชอบใครก็พบกับอุปสรรคปัญหารวมถึงต้องระวังในเรื่องของการเข้าไปเป็นมือที่3ในความรักความสัมพันธ์ของใครแบบไม่ตั้งใจด้วยนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักผ่านพ้นไป ก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงิน และดวงชะตาการงานครับสำหรับวันนี้ครับคนเกิดวันจันทร์อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขออวยพรคนเกิดวันจันทร์นะครับให้พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับหากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใดเรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันจันทร์ทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดยวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวงออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะหนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้ง 5 สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง LINE ID 0611498995